ผู้ที่เป็นครูอาจารย์นั้น ใช่ว่าจะมีแต่ความรู้ในทางวิชาการ และในทางการสอนเท่านั้นก็หาไม่ จะต้องรู้จักอบรมเด็กทั้งในด้านศีลธรรม จรรยา และวัฒนธรรม รวมทั้งให้ความสำนึกรับผิดชอบในหน้าที่ด้วย พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร การประชุมสัมมนาทางวิชาการ โครงการพัฒนาประสิทธิภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตร แก่นักเรียนในเขตบริการ ภายใต้วิสัยทัศน์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 ที่ว่า มุ่งจัดการศึกษาเพื่อโอกาส คุณภาพ คุณธรรม และการเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยครูดีมีความสามารถ และการบริหารจัดการที่ยึดหลักธรรมาภิบาล โดยการนำของนายฉลาด สาโยธา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 มีโรงเรียนในเขตบริการจำนวน 17 โรงเรียน ตั้งอยู่ในพื้นที่ 3 ตำบล ดังนี้ ตำบลขวาวใหญ่ โรงเรียนบ้านขวาวใหญ่ บริหารงานโดยการนำของนางกาญจนานพรัตน์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขวาวใหญ่ ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน นักเรียนจำนวน 72 คน โรงเรียนบ้านไพรสรสำโรง ราษฎรบำรุง บริหารงานโดย นางปรังสี ศรียนัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไพรสรสำโรง ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน นักเรียนจำนวน 60 คน ตำบลช่างปี่ โรงเรียนบ้านกระโดนค้อ กระโดนค้อผดุงวิทยา บริหารงานโดยการนำของนายมานพตลับทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระโดนค้อ ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน นักเรียนจำนวน 218 คน โรงเรียนบ้านข่า บริหารงานโดยการนำของนางสาวอินทิราภูมิสูง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านข่า ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 5 คน นักเรียนจำนวน 38 คน โรงเรียนบ้านช่างปี่ บริหารงานโดยการนำของนายมงคลสมานทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านช่างปี่ และนายสามารถชื่นใจ รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านช่างปี่ ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน นักเรียนจำนวน 186 คน โรงเรียนบ้านตะคร้อ บริหารงานโดยการนำของนายพิชิตทีอุปมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะคร้อ ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน นักเรียนจำนวน 86 คน โรงเรียนบ้านโคกลาวหนองเหล็ก บริหารงานโดยการนำของนางศรีอัมพรมุมทอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกลาวหนองเหล็ก ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน นักเรียนจำนวน 50 คน โรงเรียนบ้านหนองผือโนนแคน บริหารงานโดยการนำของนายชาญวิทย์กรวยทอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผือโนนแคน ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน นักเรียนจำนวน 82 คน โรงเรียนบ้านหัวแรดนาโพ บริหารงานโดยการนำของนางนิตยาเพ่งพิษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวแรดนาโพ และนายประเวศธนพัฒน์ดิลก รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวแรดนาโพ ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน นักเรียนจำนวน 238 คน ตำบลแตน โรงเรียนบ้านแตน บริหารงานโดยการนำของนางมนทิราหลักคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแตน ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน นักเรียนจำนวน 222 คน โรงเรียนบ้านนาท่มหนองผักบุ้ง บริหารงานโดยการนำของนายพิพัฒน์ชาวนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาท่มหนองผักบุ้ง ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน นักเรียนจำนวน 42 คน โรงเรียนบ้านโนนถ่อน บริหารงานโดยการนำของนางนภาพรโพผา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนถ่อน ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 4 คน นักเรียนจำนวน 35 คน โรงเรียนบ้านประทุนอายอง บริหารงานโดยการนำของนายอเนกหม้อทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประทุนอายอง และนายณัฐประคันเอกันหา รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประทุนอายอง ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 23 คน นักเรียนจำนวน 227 คน โรงเรียนบ้านสวายไตรภูมิ บริหารงานโดยการนำของดรสุวัฒนาจิตรัตนอรุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวายไตรภูมิ ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน นักเรียนจำนวน 136 คน โรงเรียนบ้านสังแกหนองคู บริหารงานโดยการนำของนายสุชาติทองนำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสังแกหนองคู ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน นักเรียนจำนวน 79 คน โรงเรียนบ้านหนองท่ม บริหารงานโดยการนำของนางณัฐยาลุนลาว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองท่ม ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 7 คน นักเรียนจำนวน 43 คน โรงเรียนบ้านอาวุธ บริหารงานโดยการนำของนายสุจิต แพงชารี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอาวุธ ข้อมูลสถานศึกษา ปีการศึกษา 2566 มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 6 คน นักเรียนจำนวน 57 คน เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 บริหารงานโดยการนำของประธานเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 นายสุจิต แพงชารี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอาวุธ โดยมีคณะที่ปรึกษาเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 ประกอบด้วย นายสุชาติทองนำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสังแกหนองคู นายมานพตลับทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกระโดนค้อ กระโดนค้อผดุงวิทยา ดร.สุวัฒนาจิตรัตนอรุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวายไตรภูมิ นายพิพัฒน์ชาวนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาท่มหนองผักบุ้ง นางปลังศรีศรียะใน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไพรสอนสำโรง ราษฎรบำรุง รองประธานเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 ฝ่ายบริหารงานบุคคล นายมงคลสมานทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านช่างปี รองประธานเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 ฝ่ายบริหารวิชาการ นางนิตยาเพ่งพิษ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวแรดนาโพ พร้อมทีมงาน นายพิชิตทีอุปมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตะคร้อ นางนภาพรโพผา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนถ่อน นางกาญจนานพรัตน์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขวาวใหญ่ รองประธานเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 ฝ่ายงบประมาณ นายอเนกหม้อทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านประทุนอายอง รองประธานเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 ฝ่ายบริหารทั่วไป นางอิทธิราภูมิสูง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านขา พร้อมทีมงาน นางศรีอัมพรมุมทอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกลาวหนองเหล็ก นายชาญวิทย์กรวยทอง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผือโนนแคน เลขานุการเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 นางมนทิราหลักคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแตน พร้อมทีมงาน นางณัฐยาลุนลาว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองท่ม ศึกษานิเทศประจำเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 นางกนิการัตนวงกต ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 ในปีการศึกษา 2565 ที่ผ่านมา มีผลการทดสอบ RT NT O-NET ดังนี้ ผลการทดสอบ RT ค่าเฉลี่ยร้อยละ 76.12 ผลการทดสอบ NT ค่าเฉลี่ยร้อยละ 40.74 ผลการทดสอบ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 38.33 ผลการทดสอบ O-NET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่าเฉลี่ยร้อยละ 31.80 ในปีการศึกษา 2566 เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการศีขรภูมิ 4 มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพในตัวผู้เรียนที่มีความครอบคลุมในด้านความสามารถและทักษะ ตลอดจนคุณลักษณะที่ช่วยเสริมสร้างให้ผู้เรียนมีคุณภาพ บรรลุตามเป้าหมายของหลักสูตร ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ให้มีความสามารถและทักษะในการอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น มีทักษะในการคิดขั้นพื้นฐาน ทักษะชีวิต และทักษะในการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามช่วงวัย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ให้พัฒนาความสามารถให้สูงขึ้น จนสามารถอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง มีทักษะในการคิดขั้นพื้นฐาน ทักษะชีวิต และทักษะในการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามช่วงวัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ให้สามารถมุ่งพัฒนาต่อยอด พัฒนาความสามารถในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ทักษะการคิดขั้นสูง ทักษะชีวิต ทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามช่วงวัย โดยความร่วมมือของผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนภาคีเครือข่ายต่างๆ เพื่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืน